สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราสองสาว The Letter Post Service นะคะเจอกันเป็นประจำเช่นเคยนะวันนี้วันเสาร์ที่
Service ใช่ค่ะ
21 เนาะ
ค่ะ
เจอกันเป็นประจำนะคะ แน่นอนค่ะพบกับพวกเรานะคะ เราก็จะมีเรื่องราวข่าวสารเกี่ยวกับขนส่งต่างๆนะคะ ที่รวบรวมไว้ในร้าน The Letter ของเรานะคะ
ใช่ค่ะ
นำมาอัปเดตนำมาเล่าให้คุณผู้ฟังกันเป็นประจำแบบนี้เช่นเคยนะคะ
ใช่
ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาข่าวของเรานะคะ วันนี้เดี๋ยวเช็ค
ค่ะ
sound เช็คเสียงกันหน่อยนะคะ ภาพชัดเสียงชัดหรือเปล่าคะ
โอเคค่ะ
โอเค ภาพชัดเสียงชัดนะคะสำหรับท่านผู้ฟังท่านใดนะที่กำลังดูไลฟ์ของเราอยู่ตอนนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะหรือคอมเมนต์ทักทายกันเข้ามาพูดคุยเป็นเพื่อนพวกเราได้
กดแชร์ ได้ค่ะ
เนาะ
ค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามีอะไรมาฝากคุณผู้ชมนะคะของเรากันบ้างค่ะ
ค่ะ ค่ะวันนี้นะคะเป็นประชาสัมพันธ์ดีๆนะคะจาก The Letter Post Service ของเรานะคะทั่วประเทศทุกสาขานะสามารถ
ใช่ ค่ะ
นะคะคุ้มครอง
ซื้อประกัน
ซื้อประกันมีประกันอะไรบ้างฟังเรื่องประกันเอ๊ะหลายๆท่านไม่อยากฟังแต่อันนี้คือเป็นชีวิตประจำวันต้องบอกแบบนี้เล่ยนะคะสำหรับคุณผู้ฟังที่ไปส่งพัสดุนะคะวันนี้นะคะ
ใช ใช่ค่ะ ค่ะ
The Letter ของเรามีคุ้มครองพัสดุแล้วมีประกันพัสดุแล้ว
ค่ะใช่ค่ะ
นะคะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปเล่ากันเลยเนาะแฟรนไชส์
ค่ะ
The Letter Post Service นะคะสามารถแนะนำลูกค้าที่จะส่งพัสดุซื้อประกันคุ้มครองพัสดุได้แล้ววันนี้นะคะด้วยส่วนแบ่งรายได้สูงสุดถึง
ค่ะ
20% นะคะค่าเบี้ยประกันเริ่มต้นเพียง 5 บาทเท่านั้น
5 บาท ค่ะ
นะคะด้วยความคุ้มครองที่มากกว่าดังนี้นะคะ1นะคะคุ้มครองพัสดุเสียหาย2คุ้มครองพัสดุสูญหายนะคะ3คุ้มครองค่าธรรมเนียมตีกลับอันนี้ก็คือได้หมดเลย
อ๋อ ค่ะ
นะคะคุ้มครองพัสดุสูงสุดไม่เกิน 50,000 บาทนะคะและคุ้มครองค่าธรรมเนียมตีกลับสูงสุดไม่เกิน
720
720 บาทนะคะในส่วนนี้ยกตัวอย่างเนาะเดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนสมมุติว่าเราไป
ค่ะ เราไปส่งพัสดุที่หน้าร้าน The Letter
ส่ง ค่ะ
นะคะ ก็จะส่งพัสดุใช่ไหมคะ
ค่ะ
1 ชิ้นสมมุติว่าคุณพี่นะคะ ซื้อความคุ้มครองของพัสดุชิ้นเนี้ย เราส่งเป็นเสื้อแบรนด์เนม
ค่ะ
จำนวน 2,000 บาท
ค่ะ
เรามีใบเสร็จชัดเจนเลยค่ะว่าชิ้นเนี้ยเราซื้อสินค้าเป็นแบรนด์เนม
ค่ะ
2,000 บาท
ค่ะ
นะคะ แล้วเดินทางมาส่งพัสดุที่หน้าร้าน The Letter นะคะ เรานะคะแจ้งว่าซื้อความคุ้มครองด้วยค่ะ เพราะว่าชิ้นนี้เป็นแบรนด์เนมเนาะ
อืม
เรากลัวว่าสูญหายเสียหายแล้ว
ค่ะ
เราจะไม่สามารถเคลมคืนได้นะคะหรืออาจจะเป็น standard ดีกว่า เพราะว่า 2,000 เนี่ยเป็น
อืม
standard ก็คือเราไม่ซื้อความคุ้มครองก็เคลมได้นะคะแต่เอาเป็น
ค่ะ ค่ะ
5,000 บาท
ค่ะ
เป็นเสื้อแบรนด์เนม 5,000 บาท ปรากฏว่าพัสดุชิ้นนี้หายจริง สูญหายนะคะไม่มีมาส่งเลยขนส่งแจ้งว่าสูญหายค่ะนะคะเราซื้อความคุ้มครองไว้แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เราก็แจ้งในส่วนของ Sabuy Maxi บอกว่าชิ้นนี้หายค่ะ
ค่ะ
ขอแจ้งเคลมนะคะ
อืม
เราก็สามารถเคลมคืนเงินได้ 5,000 บาท
อืม
ตามราคาสินค้าจริงเลย
ค่ะ
นะคะอันนี้ก็คือเงื่อนไขของเขาและนอกจากนี้ Sabuy Maxi พิเศษยังไง
ค่ะ
ก็คือในส่วนของปกติแล้วอะค่ะในส่วนของพระพุทธรูป
ค่ะ
หรือว่าเป็นวัตถุโบราณที่มีคุณค่าทางจิตใจทุกขนส่งเนี่ยเขาจะไม่รับเคลม
เขาจะไม่รับ
เขาจะไม่รับเคลมแต่ Sabuy Maxi ของเราซื้อได้ที่หน้าร้าน The Letter Post Service นะคะก็สามารถซื้อความคุ้มครองได้เคลมสูงสุด
ค่ะ
20,000 บาท
ค่ะ
ในส่วนของ 50,000 60,000 อันนี้เคลมไม่ได้แต่ว่าเคลมได้สูงสุด
ค่ะ
20,000 แต่สามารถเคลมได้
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นที่อื่นนะคะขนส่งอื่นนะคะเขาจะไม่รับเคลมในส่วนของพระพุทธรูปหรือวัตถุโบราณ
วัตถุโบราณ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็คือประกันพัสดุนะคะด้วยเบี้ยประกันเพียง5 บาทเท่านั้นนะคะสนใจนะคะสามารถสอบถาม น้องแอดมินหลังบ้านได้เพิ่มเติมเนาะเงื่อนไขขั้นตอนการซื้อประกันทำยังไงก็สามารถติดต่อน้องแอดมินของเราหลังบ้านได้เลยนะคะเบี้ยประกันถูกๆเนาะยังไงก็
ใช่ค่ะ ค่ะ ถูกมาก
ซื้อของพัสดุของเราเนาะอาจจะมี
ค่ะ ความอุ่นใจ
มูลค่า เพื่อความแบบปลอดภัยเนาะอุ่นใจด้วยนะคะเบี้ยประกัน 5 บาทเองนะคะ
ใช่ ค่ะอุ่นใจด้วย ค่ะ เริ่มต้น
เอาละค่ะต่อไปนะคะ
ต่อไปเป็นประกันอะไรอีกคะ
ประกัน ต่อไปนะยังอยู่ในเรื่องของประกันนะคะแฟรนไชส์ The Letter นะสามารถแนะนำขายประกันรถยนต์ให้กับลูกค้าได้แล้ววันนี้นะคะด้วยส่วนแบ่งรายได้สูงสุดถึง 10% นะคะซื้อเองก็ได้ส่วนลดนะคะแนะนำลูกค้าซื้อก็ได้ผลตอบแทนเหมือนกัน
ค่ะ
นะคะประกันรถยนต์นะคะ2ชั้น2ชั้น3เนาะเบี้ยประกันภัยเริ่มต้น
ค่ะ
5,500 บาทนะพิเศษเพิ่มความคุ้มครองถึง 100% นะคะสำหรับยางรถยนต์นะคะแบตเตอรี่น้ำมันหล่อลื่นและสารเหลวต่างๆถ้าเกิดมีส่วนใดสึกหรอนะคะในส่วนนี้ก็คือรับเลย
ว้าว ว้าว ส่วนสึกหรอ
100% เต็ม
ค่ะ
นะคะสนใจก็คือสามารถสอบถามเจ้าหน้าที่น้องแอดมินหลังบ้านของเราได้เนาะเงื่อนไข
ค่ะ
การซื้อเบี้ยประกันนะคะอะไรยังไงก็คือสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้คือสามารถซื้อได้แล้วนะที่หน้าร้าน
สอบถามได้ ค่ะ
The Letter Post Service ของเรา
ใช่ค่ะ
หมดหรือยังเอ่ย
ยังไม่หมด
ยังไม่หมดอีกนะคะยังอยู่ในประกันอยู่นะคะเป็นต้องเล่าให้ฟังเนื่องจากเป็นชีวิตประจำวันนะคะประกันต่างๆเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ
ต่อไปนะคะเป็นประกัน Sabuy Maxi นะคะ ส่วนแบ่งรายได้สูงสุดถึง 10% นะคะ
ค่ะ
ครอบคลุมบริการประกันภัยนะคะไม่ว่าจะเป็นพรบประกันภัยรถยนต์ประเภท1 2 3และ3 3 3 เป็นต้นนะคะ 3นะคะประกันภัยอุบัติเหตุต่างๆนะคะประกันภัยร้านค้านะคะอันนี้ก็คือสามารถ
สามเป็นต้น ซื้อได้ที่หน้าร้าน
ซื้อได้
The Letter Post Service ของเรา
แล้วก็ยังมีประกันภัยบ้านที่อยู่อาศัย อันนี้ก็คือรวบรวมไว้ใน
คุ้มครอง
Sabuy Maxi ของเราสามารถซื้อประกันได้แล้วค่ะที่หน้าร้าน The Letter Post Service ทุกสาขาทั่วประเทศเลยอันนี้เป็นข่าวประชาสัมพันธ์ที่เรานำมาฝากคุณลูกค้านะคะ
ค่ะ เชื่อเรื่องประกันเนี่ยคุ้มครองชีวิตนะคะ
ค่ะ
อย่างยกตัวอย่างเช่นนะคะประกันภัยโควิดที่ก่อนหน้านี้มีการ ซื้อเนาะซื้อจ่ายจบใช่ไหมคะติดจ่ายจบใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
พอประกันหมด
ค่ะ
ติดเลยนะคะ
ติดเลย
ดังนั้นประกันนี่คุ้มครองจริงนะคะ
อันนี้คือประกันก็คือเป็นเรื่องสำคัญต้องบอกแบบนี้เป็นเรื่องสำคัญอุบัติเหตุก็เช่นกันค่ะไม่รู้ว่า
ใช่ค่ะ ค่ะ จะ
วันไหนเราจะโดนอุบัติเหตุต้องบอกแบบนี้เลยถ้าเกิดเรามีประกันไว้อย่างน้อยๆก็อุ่นใจแล้ว
ใช่ใช่ อุ่นใจ ค่ะใช่ค่ะโอเคขอบคุณค่ะ
นะคะ
อันนี้คือเลิศมากเลยนะคะในส่วนของประกันนะคะใครสนใจเนาะเดินทางเข้าไปหน้าร้าน The Letter แล้วแจ้งได้เลยค่ะอยากซื้อประกันรถพรบนะคะเป็นประกันภัยภาคบังคับ
ค่ะ ค่ะ ประกันพัสดุด้วย
ประกันพัสดุของเรา
ค่ะ
มีครบจบที่ร้านเดียวเลย
จบที่เดียว
นะคะต่อไปนะคะเรามีข่าวสารเพิ่มเติมนะคะมาเหมือนบอกต่อเนาะนะคะของขนส่งไปรษณีย์ค่ะแจ้งเตือนผู้ใช้บริการเพิ่มความระมัดระวังในการสั่งซื้อสินค้าออนไลน์นะคะบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดค่ะแจ้งเตือนผู้ใช้บริการนะคะในการสั่งซื้อสินค้าทางออนไลน์พร้อมแนะนำนะคะข้อควรระวังก่อนสั่งซื้อสินค้าอาทิเช่นค่ะตรวจสอบชื่อร้านค้าประวัติการซื้อขายช่องทางการขายแหล่งที่มานะคะหลีกเลี่ยงการสั่งสินค้าราคาสูงนะคะการรับประกันสินค้าล่าสุดพบการแอบอ้างค่ะข้อมูลว่าไปรษณีย์ไทยมีปัญหาในการ
ค่ะ
จัดส่งเพื่อใช้ในการฉ้อโกงนะคะการซื้อขายทางออนไลน์นะคะ นางสมรนะคะเทิดธรรมพิบูลนะคะกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดกล่าวว่าปัจจุบันคนไทยมีการสั่งซื้อของผ่านออนไลน์มากขึ้นโดยประมาณ 64.9% ของผู้ใช้ทางอินเทอร์เน็ตทั้งหมดเคยซื้อสินค้าผ่านออนไลน์และมีแนวโน้มการขยายตัวอย่างต่อเนื่องนะคะซึ่งส่วนใหญ่ใช้บริการไปรษณีย์ไทยในการจัดส่งสินค้าให้ผู้ซื้อ ของปลายทางในขณะเดียวกันก็พบการร้องเรียนกรณีมิจฉาชีพหลอกลวงผู้บริโภคทางอินเทอร์เน็ตเพิ่มมากขึ้นเช่นกัน นะคะไปรษณีย์ไทยจึงอยากจะฝากเตือนค่ะให้ผู้ใช้บริการที่สั่งซื้อสินค้าออนไลน์ขอให้ตรวจสอบความน่าเชื่อถือก่อนตัดสินใจทำธุรกรรมโดยสามารถตรวจสอบได้ดังนี้ตรวจสอบชื่อร้านค้าและประวัติการซื้อขายนะคะ ผู้บริโภคควรขอชื่อหลักฐานเพื่อยืนยันตัวตนเช่นบัตรประชาชนค่ะนะคะชื่อบัญชีเงินฝากที่ตรงกับชื่อในบัตรประชาชนเพื่อนำมาตรวจสอบประวัติของผู้ขายได้ตรวจสอบช่องทางการขายพิจารณาเลือกร้านค้าที่ลงทะเบียนการขายนะคะ กับสินค้าเว็บไซต์ที่มีการเก็บข้อมูลประวัติผู้ซื้อขาย หากเกิดฉ้อโกงจะสามารถตามตัวได้ค่ะรวมไปถึงการค้นหา feedback นะคะจากลูกค้าที่เคยซื้อของร้านดังกล่าวเป็นอย่างไรตรวจสอบแหล่งที่มานะคะอ้างอิงเลือกซื้อสินค้าหรือระบุสถานที่ผลิตจัดจำหน่ายและนำของเข้าอย่างชัดเจนเพื่อป้องกันสินค้าลอกเลียนแบบและสินค้าไม่ได้มาตรฐานหรือหากเป็นสินค้ามือสองตรวจดูตำหนิอย่างละเอียดหลีกเลี่ยงการสั่งสินค้าราคาสูงเพราะเสี่ยงต่อการถูกหลอกได้แต่หากจำเป็นต้องสั่งซื้อก็ควรเลือกแบบเก็บเงินปลายทางของไปรษณีย์ไทยเพื่อให้มั่นใจว่าผู้ซื้อจะได้รับของตามที่สั่งตรวจสอบนะคะการรับประกันสินค้าอย่างละเอียดเพื่อให้แน่ชัดเจนค่ะการรับประกันสินค้าสั่งซื้อหากเกิดสินค้าตัวไหนไม่ว่าจะส่งผิดพลาดสินค้าไม่ได้มาตรฐานหรือสินค้าไม่ได้ตามที่สั่งผู้ขายต้องแสดงความรับผิดชอบในการเปลี่ยนหรือคืนสินค้าอย่างไรก็ตามไปรษณีย์ไทยยังคงมุ่งมั่นให้บริการมาตรฐานที่ดีเป็นเลิศมีการควบคุมการตรวจสอบปฏิบัติอย่างใกล้ชิดพร้อมทั้งมีมาตรการนะคะในการรับฝากส่งสิ่งของอย่างรัดกุมอาทิเช่นการแสดงบัตรประชาชนทุกครั้งก่อนฝากส่งพัสดุไปรษณีย์การเปิดจุดบริการหุ้มห่อสิ่งของการมีจุดตรวจสอบสภาพของหุ้มห่อสิ่งของค่ะในส่วนนี้ก็ ฝากเตือนนะคะเพราะว่าอย่างเช่นเนาะถ้าเกิดเราได้ชื่อบัตรมาหรือเลขบัญชีอย่างเงี้ยค่ะเราสามารถตรวจสอบไปยัง
ค่ะ
Google พิมพ์ก็ได้ค่ะพิมพ์ชื่อนี้ค่ะว่าเคยมีเรื่องการโพสต์เนาะว่าโกงหรือเปล่าเช่นอาจจะเป็นชื่อแอดมินอย่างเงี้ยค่ะเราไป
อืม
search ใน Google ถ้าเกิดว่ามีชื่อนี้เนาะมันก็จะมีคนที่ไปลงพันทิปหรือลง Facebook หรืออะไรเงี้ยค่ะมันก็จะลิงก์ไปหาข้อมูลนั้นแล้วเราก็จะตรวจสอบเบื้องต้นได้ว่าบัญชีนี้โกงหรือเปล่า
อืม
นะคะดังนั้นอันนี้เราก็ตรวจสอบอย่าลืมเนาะขอบัตรประชาชนยืนยันแล้วก็สินค้าราคาสูงเช่น 50,000 ถ้า
อืม
50,000 เนี่ยก็เรานัดรับ
หลัก500นี่ก็แพงแล้ว
นะคะถ้าเป็นแบบ10,000 20,000อย่างเงี้ยเรานัดรับดีกว่าไหมนะคะเสียค่าน้ำมันไปสัก1,000หรือ500นะคะเพราะว่าการโดนโกงไป
ค่ะ อา
20,000 30,000 อย่างเงี้ยมันก็ไม่คุ้มนะคะอย่างเช่นไปสถานีตำรวจก็จะตรวจก็จะพบว่ามีคนมาแจ้งความ
ค่ะ
เป็นล้าน2 ล้านอย่างเงี้ยค่ะเป็นแสนอย่างเงี้ย
อืม
เนาะถ้าเรานัดรับเอาดีกว่านะคะเพื่อความปลอดภัยของตัวเราด้วยค่ะ
ค่ะอันนี้ก็เป็น ข่าวประชาสัมพันธ์เนาะเตือนภัยจากไปรษณีย์อันนี้ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ
เตือนภัย ใช่ค่ะ
สำหรับคุณลูกค้านะคะที่กำลังสั่งของ
ค่ะ
ซื้อของผ่านช่องทางออนไลน์เนาะ
ซื้อของ ค่ะ
ง่ายๆเลยดูรีวิวก็ได้
ใช่
ดูรีวิวด้านหน้าเพจดูรีวิวคอมเมนต์นะน่าจะในเพจน่าจะมีส่วนใหญ่ Lazada Shopee ก็มี
ค่ะ ใช่ ใช่
นะคะก็สามารถตรวจสอบได้นะตรงนี้นะคะอันนี้ก็ฝากด้วยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
สำหรับข่าวต่อไปนะคะเป็นเรื่องราวดีๆนะคะที่เรานำมาฝากคุณลูกค้านะคะที่กำลังมองหาธุรกิจนะคะอยากมีธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะวันนี้ โอกาสนะคะ
โอเคค่ะ
มีร้านเป็นของตัวเองนะคะอันนี้เลยเนาะรูปแบบ The Letter ของเรามี5 รูปแบบให้คุณลูกค้าเลือกนะคะตั้งแต่หลักพันจนถึงหลักแสน
ค่ะ อ่า
มีรูปแบบไหนบ้างชอบรูปแบบไหน
ค่ะ
ถนัดรูปแบบไหนนะคะเราเหมาะที่จะรูปแบบไหนก็สามารถทักทายเรามาได้เลยนะคะรูปแบบแรกเลยนะคะรูปแบบน้องเล็กของเราเลยนะคะรูปแบบ
อืมค่ะ ค่ะ ใช่
1,990 บาทนะคะรูปแบบนี้เหมาะสำหรับคุณลูกค้าที่มีอุปกรณ์อยู่แล้วนะคะพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์
ออนไลน์ใช่ค่ะ
ส่วนใหญ่จะมีอุปกรณ์อยู่แล้ว
มีเครื่องปริ้นมีเครื่องปริ้น
ถูกต้องมีเครื่องปริ้นมีเครื่องชั่งอยู่แล้วนะคะแต่อยากได้ซีขนส่งอยากได้
ค่ะ ค่ะ
Orange Express อยากได้น้องส้มของเราอยากได้ประกันเพิ่มนะคะก็สามารถซื้อได้ในรูปแบบ
1,990 บาทค่ะ
1,990 บาทนะคะรูปแบบนี้ได้อะไรนะคะป้ายไวนิลจะตกแต่งหน้าร้านนะคะส่วนใหญ่คนที่ซื้อรูปแบบนี้จะเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์
ค่ะ
นะคะจะไม่ได้เปิดหน้าร้านแต่ส่งของตัวเอง
ค่ะ
ส่งของตัวเองอันนี้เหมาะไหมเหมาะมากเลย
เหมาะมาก
มีป้ายไวนิลระบบการทำงานสติกเกอร์สีขนส่งป้ายแนะนำติดที่ร้านรวมไปถึงสายวัดขนาดกล่องซองนั่นเองนะคะนี้ในรูปแบบ
ค่ะ อ่า
1,990 บาท
990 บาท ต่อไปนะคะ
ต่อไปขยับขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะเป็นรูปแบบหลักพันเช่นกัน
ค่ะ
นะคะ 6,500 บาทนะคะเหมาะสำหรับคุณลูกค้าที่กำลังเริ่ม
500 บาท